ไอติมโน
ไอติมโน่
นะ ไอติมโนไม่ให้ซื้อไอติม
ไม่ได้กิน
กินขนม นะคะ ซื้ออะไร โอน อยากได้อะไรอ่ะ จะได้อะไรเหรอถามบอกก่อนเอ้ย ผมเธอจัง ได้
โยเกิร์ตเนี่ย
ของกินเยอะแยะนะ อย่าบอกว่าไม่มีนะ
เยอะเกิน
เยอะเกินเยอะเกินไม่รู้จะซื้ออะไรเหรอ ซื้อขนม ขนมไอซีชมพูแมน
ขนมอะไรสีชมพู อะไรที่ชม
<laughs>
ไปซื้อนมดีกว่า ไปซื้อนมเอาไปกินที่โรงเรียน
อันนั้นเป็นน้ำไหมนะแถวนั้นเป็นน้ำไหมนะเหมือนนมไหมนะ
ดูกัน
แถวนั้นเป็นน้ำไหมนะไม่ใช่ขนมอ่ะ
เยลลี่โอและเป่ากระทะ
อืมนะ ไม่ใช่อันนั้นเราแหละ
อยู่เนี่ยนมบีบี
ไม่มีอะไรกินแล้วเหรอใช่ไหม
อยากจะหานมแต่ไม่ใช่นมแบบนี้ นมอีกอันหนึ่ง เนี่ยนมที่แบบมาชอบ
ได้มามากิน
อันนึงอ่ะ ไม่กินหรอ
มา ให้เขาเดิน ให้พี่เขาเดินหน่อย
นี่ไงเจอแล้ว ตอนนี้เอง
อะไรช็อกโกแลต โอวัลติน
แบบนี้โอนชอบมาก
เคยกินไหมในโรงเรียน
เคยเคยกินที่โรงเรียนอร่อย
เคยกินแล้วใช่ไหม
ได้
โอเค แค่นี้ใช่ไหม
ที่โรงเรียนใช่
เอาของมาเว้ย
ตอนแรกก็นึกว่ายาว
อ๋ออะไรอันนั้นอะไรเหรอ เป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่ามันยาว
ไอ้แก้ช็อกโกแลต
ตอนนั้น
พอแล้ว
ต่อไปตามหมามา นี่ นี่
อะไรเหรอ
ตามหมามาอ่ะหมามาจะเลือกอะไร
ตามมามะเตอะเดินไปข้างหน้าเตอะ โอ้ดูของเล่น นี่นี่นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เอาของเล่น
นะเงิน ไป ต่อแถวดีๆ ต่อแถวดีๆคิดตังค์ สองอย่าง ไม่มีค่ะ